มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนดรีมศุภกฤษอวยพรวันเกิดให้แฟนสาว ไม่หวือหวาแต่ว่าน่ารักค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าคู่ของนักร้องพิธีกรสาวชื่อดังซานินิภาพรกับแรปเปอร์หนุ่มชื่อดังดรีมศุภกฤษถิ่นจันทร์ ที่ซุ่มคบหาดูใจกันมาสักพักใหญ่ๆ จะไม่ค่อยมีรูปออกมาให้ได้เห็นสักเท่าไหร่นะคะ แต่บอกเลยว่าความรักที่มีให้กันนั้นยังคงหวานจัดเต็มอยู่เหมือนเดิม อย่างล่าสุดนะคะ สิบ ตุลาคมเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของซานิ อายุครบ สามสิบหก ปี ทางด้านหนุ่มดรีมก็ออกมาโพสต์ทางอินสตาแกรมส่วนตัวอวยพรวันเกิดแบบหวานๆออกสื่อนะคะ บอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่น่ารักที่สุดและสวยที่สุดสำหรับผม อยู่กับผมทุกช่วงเวลาไม่ว่าทุกข์หรือสุข ปีนี้ก็โตขึ้นอีกปีแล้ว ขอให้สุขภาพแข็งแรง สวยวันสวยคืนนะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆวัน ขอให้พรีเซนเตอร์เข้าสัก สิบแปด ล้านตัวเลย อยู่บ่นเข้าไปทุกๆปีเลยนะคะ รักนะคะ ซึ่งก็มีเพื่อนพ้องในวงการรวมทั้งแฟนๆเข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับซานินะคะ โดยไม่ลืมแซวโมเมนต์หวานๆแบบนานๆมาทีของคู่นี้นะคะ ซึ่งซานิก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับฝ่ายชายด้วยว่าขอบคุณนะคะ ชอบของขวัญมาก แอบเซอร์ไพรส์ก็ทำเงียบนะ ทางนี้ซานิเคยออกมาเปิดใจถึงสถานะความรักของตนเองณตอนนี้นะคะว่า กว่าที่จะเลือกใครเข้ามาคุยในชีวิตได้ตนเองคิดแล้วคิดอีกนะคะ คนคนนี้จะต้องรักแม่รักเพื่อนของเราด้วย และเป็นคนไม่พูดมาก เข้าใจทุกการทำงาน ส่วนคนปัจจุบันเราถือว่าเขาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่เขารักเราและรักแม่ของเรา เรื่องการที่เราไม่เปิดเผยเขา เคยคุยกันตั้งแต่แรกก่อนที่จะเริ่มคุยกันว่าเราเป็นคนแบบนี้นะ ไม่ชอบลงรูป ถ้าลงคือต้องมีงานเทศกาล เทศกาลบางเทศกาลยังไม่ลงเลยค่ะ แม้แต่วันเกิดก็ไม่ลง ถ้าเปลี่ยนก็ขี้เกียจลบ กลายเป็นว่าคนอยากรู้ว่าเราคบใคร ชอบใครรักใคร เพราะไม่เคยลงรูปเลย ส่วนอีกเหตุผลก็คือไม่อยากให้คนที่มาดูถูกเขาด้วยว่าเขาเกาะเราดังเพราะเรา เขาต้องดังด้วยตัวเองค่ะ เขาต้องมีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยตัวเขาเอง ทุกครั้งเราจะบอกว่าเราเองอายุเยอะแล้วนะ มีแม่ต้องดูแล มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะมากๆ แล้วต้องทำให้สำเร็จ คุณเองก็ต้องทำให้สำเร็จเหมือนกัน คือไม่อยากแบกใคร เพราะณวันที่เราสู้มาเราก็สู้มาตัวคนเดียวเหมือนกันค่ะ แล้วถ้าวันหนึ่งเราสำเร็จในสิ่งที่เราควรจะได้ เราก็เลยกล้าภูมิใจกับตัวเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ